นี่มีแต่พ้องามๆ นี่พี่น้อง เย็นๆ โอ้ย บานหมด เสียดายเด้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดเขาไม้แก้วอีกครับ หมายเก่าหมายเดิม มามื้อนั้นก็ได้พอได้แกงครับ มื้อนี้เลยมาเบิ่งอีก เขาไม้แก้ว หมายเก่าหมายเดิมครับ ซอยเก่าแล้วครับ บ่แม่นพ้อเห็ดแล้วติ ใส่ แต่เห็ดผึ้งแดง เอาละครับ เห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ย สามดอก เดี๋ยว นี่ครับ สามดอก พองามๆ นี่ครับ กำลังสิเกิด อยู่กับเหง้าไม้เนาะ มีหมู่บ่ หาเบิ่ง
มีดมาให้แน่นะ
หาหมู่มัน
เนี่ย
โอ้ย เห็ดเผิ้งด้วยนะ เห็ดเผิ้งหวาน เออ เอา เติมๆ กันไป ตัดมาอีกมาพ้อเห็ดเผิ้งครับ เผิ้งหวานครับ เผิ้งสายน้ำผึ้ง รวมเผิ้งสีน้ำผึ้ง เห็ดเผิ้งครับ ค่อยเก็บไปครับ หม่องละดอกสองดอก บ่ได้ แม่งเหมือนครับ มาเบิ่งมาพ้อเห็ดระโงกครับ สามตุ่ม สี่ตุ่ม คักบ่บาดน่ะ ครับ พ้อเห็ดระโงกครับ มา มันจะหมานอยู่ติครับบาดเนี่ย เก็บบาดเนี่ย เห็ดระโงก อุ้ย ห้าตุ่มหมดตัวนั้น นั่นตุ่มหนึ่ง นี่มีแต่พ้องามๆ นี่พี่น้อง เย็นๆ มันมีอีกเนี่ย เคลียร์หาครับ มันอยู่ใต้ใบไม้ มีดอกเดียว เห็ดหมู่นี่แต่เก่ามีหมู่เด้ โอ้ยครับ มาเบิ่ง <laughs> เห็ดระโงกบานหมด เอา เก็บบ่ เก็บบ่ โอ้ย บานหมด เสียดายเด้ จัดรถ โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง บานหมด เอาแกงใส่กันแซ่บกันละ
โอ้ มันเบิดแล้ว
เห็ดหน้าขาว
เจ้าเหยียบแล้วติดอกนี่
มา มาพี่ครับ เป็นหมู่อยู่
แล้วนะ
เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดผึ้งหวายครับ ดอกตุ้มๆ เห็ดไข่ ดอกตุ้มๆ โอ้ ยุงมาคักมาเนี่ยเด้ ฮะ เห็ดน้ำหมากครับ แห้ง เห็ดน้ำหมากน้อยครับ แห้งหมด เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ออกหลายอยู่ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ นี่เด้อ
แห้งจน ก็แล้ว
เห็ดน้ำหมาก เก็บไล่ไปเลย
มันแข็งนะ ใน
นั่นแหละ ได้เป็นเชื้อรถดอง
บ่ได้บ่
ได้อยู่ ได้อยู่ เอาได้บ่ มันเอาบ่ได้ มันเชื้อรถ เออ เอาได้อยู่เนี่ย งาม มันพอได้อยู่
เอาบ่ได้
บ่ได้ โอ้ย โรยหมดพี่น้อง ได้เครื่องตาเลยพี่น้อง
ดอกมัน
หลายครับ เอาเก็บเอา ได้พอเอาได้ก็ไม่เอา งามๆ เลย เห็ดขี้เดียน
แม่นบ่ แม่นบ่ดอก
อันมื้อเนี่ย หมานอยู่ครับ เคิ่งกะต่า เห็ดน้ำหมาก เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งครับ เห็ดไข่ เห็ดหน้าขาว โอ้ย ได้ซุแนวเห็ดครับมื้อเนี่ย หมานคัก โอ้ย เห็ดน้ำหมากหมู่ใหญ่ๆ ครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ ได้ซุแนวเห็ดครับ ทั้งเห็ดระโงก เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย ได้ทุกอย่างซุแนวครับ โอ้ย หมานคักหมานแน่ครับพี่น้อง เคิ่งกะต่า เอา มักคลิปนี้นี่ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ